เอ้าพี่จะชนทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอะนะที่คนไหม
พี่ไม่ใส่ชุดแก๊งล่ะพี่
อะไรเนี่ยเราขับรถอะไรเนี่ย
กดไม่ได้
ไม่เด้งศพไอ้เหี้ย
เปลี่ยนคนขับเลย
เรียบร้อย ยิง
ช่วยพี่ถังนี่
โอ้ย จะไม่ไปกับเธอแล้วนะจะไม่ไปกับหย่อหล่อนแล้วนะ โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนอนิเมะชุบทัน
อยู่ไหนอยู่ไหนขอตำแหน่งขอตำแหน่ง
โดนไล่ชนแม่งมาเยอะ
อยู่ไหนล่ะ
ขอตอน
เอาไอ้เด็กเหี้ย
ตอนนี้อยู่ตรงรางน้ำ
เขียว
รถระเบิดมีผู้ชาย
เขียวกูช่วยเองเพื่อน
เอาล่างเดือดล่าง
เยอะมันเยอะ
เยอะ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 
เออโดนหมด
ไอ้ไฮรอดใช่ไหม
เหินยัง
สีดำมาเจอสีดำมาเจอหรือเปล่า
เหี้ยมันเยอะอ่ะเขียวอ่ะ
โคตรเยอะ
กูไม่ไปแล้ว
ค่อยๆไหนแล้ว
อยู่ล้างน้ำข้างบนนี่แหละ
ต้องเข้า
พี่เหินมาขี่มา
ท่าเดี๋ยวมันก็พาออก
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนดีกว่า ไปช่วยเพื่อนที่เจอดีกว่า
ไอ้เหี้ยทำไมรถมันเปลี่ยนสเปคไปวะไอ้เหี้ยไม่เหมือนเมื่อวานเลย
50 พันนี้มันดีจังวะ
ได้
สอนอ
อันนี้ประชาชนนี่ประชาชน
ประชาชน
รู้สึก
ไล่นั่นขุดดีกว่าไล่นั่นขุดดีกว่า
มันลงมาไหมมันลงมาไหม
ลงไม่ลงอยู่ทาง
ไม่เห็นตรงนี้
เลย
โดนมอเตอร์ไซค์ชนไม่พักเลย
ถอยมาแล้ว
เฮ้ยใครอยู่
เพื่อนอยู่ไหนกันอ่ะ
ขึ้นเขานะใครโดนอุ้มขึ้นเขาไปนะ
โอ้โหกูจูนรถได้ห่วยจังวะวันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราผม
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆนี่อยู่ข้างในเมืองนี่ใครชอบอยู่ในเมืองนี่
ลาดตรงไปลาดสี่
ไม่ให้เลยกี่นาที
จูนรถใหม่แป๊บ
เพื่อนดูบอกจูนรถใหม่แป๊บนึงรอแป๊บนึงได้ไหม
ไอ้รู้ตัว
ขับดีกว่าแลมโบนิดนึงไหม
ดีกว่าแลมโบนิดนึง
อยู่ตรงแถว
ร้านเสื้อผ้าไหมโอ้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 กระตุก
อ๋อเดี๋ยวเบรกไม่อยู่
เหลือ5 นาที
ลืมไปผมจูนมาใหม่นี่หว่า
อยู่ตรงไหนมึงอยู่ไหนไฮ
หลังสนอ หลังน้ำ
เดี๋ยวคุณไม่กดกินให้อ่ะไปทุกคน
ไอ้มัดน่าจะแบบ
ตรงไหนตรงไหนของรางน้ำตรงไหนของรางน้ำ
สามแยกไปสามแยกรางน้ำแล้ว พอสีดำ
พูดตลอดพูดตลอดน้องพูดตลอด
ที่มันเหินขึ้นบ้านหรือเลย
รถอะไรอ่ะรถอะไร
เฮ้ยมันถ่ายอะไรกูอ่ะ
แรงห้ามซื้อ
กูไอ้เหี้ยนี่แม่งโง่ไอ้
สามแยก
มันบอกว่ากูชุบตัวเองไอ้เหี้ย
มันรถอะไรนะ
พอสีดำ
อยู่ไหน
แท็กทำรางน้ำแท็กทำรางน้ำ
เจอเนี่ยเมื่อกี้
เจอแต่มันขึ้นไม่ได้มันมีตัวจะเอาผมเนี่ยไอ้เหี้ยหนี
พูด
ตอนนี้ระเบิด
อยู่รางน้ำ
ข้างล่างปะข้างล่างอะ
ไม่เห็นรถหน่วงแล้วไหม
ไปทางสาม
ขาวขึ้น
รางน้ำรางน้ำ
เจลข้างโรงพยาบาล
เนี่ย R82
เนี่ยมาแล้วนี่ไงได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วขึ้นมาข้างบนได้แหละ
พอใช่ดำใช่ปะ
เอารถไฟบางเห็น
มา
มุ่งตึก
มันอยู่ safe zone อ่ะ
ตอนนี้เขาไป
ล่า
ข้างหลังพี่มาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ผ่านหน้าปั๊มล่าเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานข้างสอนอ
วกกลับตึกลงขึ้น
แท็กกำกันหนึ่งแล้วก็เลี้ยว
รถกูกลับกันตอนเนี้ย
ย้อนกลับ
เหินใหญ่แล้วเหินตึกแดงใช่ตึกแดง
ไปปั๊มส่งพิซซ่าเลี้ยวซ้าย
ใช่ตึกแดงไกลสยาม
กูเห็นแล้วพี่ตามอยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่พอสอะ
หลัง
พอสดำ
แดงไปทางรถไฟหลังสอนอ
นี่ไม่ใช่
3 นาที
รางรถไฟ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 ข้ามสอนอนะ
เยอะอยู่ไม่โดน
ข้างบน
ขวาหลังโดนไปแล้วขวาหลังไปยังอ่ะเหี้ยโดนแม็ก
อยู่ไหนตอนเนี้ย
กดเคสให้กดเคสให้ไหนขับตึงจังเลยหนุ่มนะ
นี่ตึงไอ้เหี้ยรถเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ขวา
เลี้ยวขวาเข้านักแลน
แรง
เหี้ยอะไรแม่งอ่ะ
ไอ้พวกมันอยู่ประมาณ2 คน
โอ้เยอะไอ้เหี้ยแรงดำอะ
อยู่ไหนแล้ว
ช่วยละ
เราจะเข้าไปทางรางรถไฟ
ทางไหนนะ
โอ้ยเหี้ยโดนยิง
ชุบเกมมาชุบแล้ว
ฝั่งตรงข้ามที่บางไร่เมื่อกี้ขี่ตรงมาทางรถไฟเข้า
ไม่มาช่วย
ชน R34 ดิชน R34 ไปดิ
เปลี่ยนรถแป๊บนึงบอกมัน
ยิง
เอ้าพี่จะชนทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอะนะที่คนไหม
พี่ไม่ใส่ชุดแก๊งล่ะพี่
อะไรเนี่ยเราขับรถอะไรเนี่ย
กดไม่ได้
ไม่เด้งศพไอ้เหี้ย
เปลี่ยนคนขับเนี่ย
เรียบร้อยยิงยิง
ช่วยพี่
อยู่รางน้ำหรอ
โอ้
ยิงแล้วยิงแล้ว
จะไม่ไปกับเธอแล้วนะจะไม่ไปกับหยอดหล่อนแล้วนะโอ้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนอนิเมะชุบทันชุบทันชุบทัน
อยู่ไหนอยู่ไหนขอตำแหน่งขอตำแหน่ง
โดนไล่ชนแม่งมาเยอะ
อยู่ไหนล่ะ
พอตอน
เอาไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้อยู่ตรงรางน้ำรถระเบิดมี
แดนเขียว
ไป
ผู้ชาย
เขียวกูช่วยเองเพื่อน
เอาข้างล่างเดี๋ยวข้างล่าง
เยอะมันเยอะ
เยอะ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 เหี้ย
เออโดนหมด
ไอ้ไฮรอดใช่ไหม
เหินยัง
สีดำมาเจอสีดำมาเจอหรือเปล่า
เหี้ยมันเยอะอ่ะแดนเขียวอ่ะ
โคตรเยอะ
กูไม่ไปแล้ว
กลัว
อยู่ไหนแล้ว
อยู่รางน้ำข้างบนนี่แหละ
ลองเข้า
พี่เหินมาขี่มาทาง
เดี๋ยวมันก็พาออก
ทางรางน้ำอ่ะ
ของเราใครยังโดนอุ้มอยู่ไหม
พี่ตายค่ะพี่ตายอยู่พี่ตายอยู่ตอนนี้
แชร์จอไม่ได้ใช่ไหม
พี่ตายอยู่ตรงรางน้ำอ่ะมีคนพามาตายเฉย
เลยเหี้ย
ไปข้างล่างเลย
รางน้ำตรงไหนอ่ะ
รางน้ำตรงไหนครับ
รัวทำเชี่ยอะไรอ่ะ
ตรงไหนของรางน้ำอ่ะ
พี่แชร์จอให้พี่แชร์ค่ะพี่ก็บอกไม่ถูก
นี่ไงพี่บีหันมาทางซ้ายมาทางซ้ายพี่บีลงระเบิดมา
เห็นแลมโบสีแดงครับ
เห็นนะเนี่ยลำโบสีแดง
มาแล้วเพื่อนลงมาแล้วไป
ไหนวะ
เนี่ยในรั้วเนี่ย
เอ้า
นี่ไงได้เล่นแล้วได้เล่น2 นาทีเนี่ยเล่นสุดเลยเล่นสุดเลยหนุ่มนะ
เปลี่ยนคนแล้วเปลี่ยนคนเราไม่ขึ้นแล้วนะ ฉันจะไม่ขึ้นกับนายแล้วนะฉันจะไม่ขึ้นแล้ว
โอเคค่ะ
เหินขึ้นไหมเหินขึ้นไหม
ตรงนี้ถังน้ำมันจะนี้ว่า
ดึงเบาสวย
วันนี้วันอะไรสวยซ้ำสวยซ้อนใช่
อยู่ตรงไหนกันแล้วอ่ะ
วันนี้มัน bad day ค่ะ
อยู่ไหนกันแล้ว
เนี่ยอยู่ตรง
เดี๋ยวกูโดนไล่ชนอยู่
ตรงไหนล่ะไอ้โง่
ตรงไหน
ถึงนาทีหนุ่มนะ
ไม่ต้องพี่รอด
คงรู้
เห็นป้าพี่แชร์จอไปแล้วพี่แชร์จอไปแล้ว
ไม่ต้องมาช่วย
พี่อยู่โรงละครแซมนะมันอุ้มพี่มาตรงโรงละครแซม
ลงละคร
พี่เอ๋อก็อย่าลืมไปโพส
ทุกคนไป
ว่าเอ๋อถึงนะติ๋มอ่ะ
ไปโถมช่วยพี่ศักดิ์ก่อนเลยพี่ศักดิ์ช่วยคนอื่นได้ไปโถมเลย
ท่านอยู่ไหนกินน้ำ
ตามมาหลังก็เนี่ยไม่ต้อง
เดี๋ยวอยู่ดีมันหลุดรถเดี๋ยวให้ดู
เราก็
วิ่งมา
เขาก็ไล่เราต่อ
อยู่รถต้นทีวี
ท่านอยู่ไหน
กำลังกลับเข้าเมือง
หมื่นลังเอานี่ถามใครอะขุนหมื่นอยู่ลังนะ
เฮ้ยอาแปดเทาของหนูนะ
รถต้นทีวีกำลังกลับเข้าเมือง
อาแปดเทาของหนูนะไม่ต้องจะลืมเปลี่ยนสีแล้วค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวไม่ดีลุงอาจจะมาไล่เราแทนนะหนุ่มนะ
ใช่
สองศพ
แต่ที่อุ้มศพใช่ปะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่รถตำรวจไอ้สัส
14 วิพุทธผิด50 วิแล้วไม่
มันมีต่อเวลาหรือเปล่า
หมดแล้วต่อไปแล้วต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
คุณจะรายแรก
เท่ากับว่า 40 นาทีในการถ้าต่อเวลา
ต่อไปแล้วต่อไปแล้วต่อไปแล้วใช่เป็น40แล้ว30 วิ
กระบังแล้วกระบังกระบัง
ท่านอยู่ตรงไหน
เพื่อนมันตามผมอยู่ 3-4 คันนะเมื่อกี้หลุดละ
ลงมาไฟใช่ไหมเนี่ยยังไงเนี่ย
ไหนผม
แล้ว
กล้ามาหรอกไอแท็กใช่ไหม
ใช่แท็ก
เอ้า
พี่ศักดิ์จูน
รถชนตายอีกแล้วอ่ะ ฉันรถชนตายอีกแล้วฉันงงมากเลยอ่ะ
ไล่ทีหลังนี่ไง
คุณเพื่อนอยู่ไหน
นี่ไง
เกาะก็ใส่เลือดก็เต็มเมื่อกี้
ผมไปไหนแล้ววะ
นี่ไงอยู่ที่ศพเพื่อนเนี่ยอยู่นี่ไง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่มีสีดำมายิงอยู่ค่ะสีดำยิงเราอยู่
ตรงไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มายังไงไม่รู้เนี่ยอยู่ดีแม่ง
เอามันเอาแท็กชนบัมแท็กนี่บัมแท็กนี่
น้องเขาบอกว่าท่านผมให้พี่อุ้มด้วยนะพี่ชาย น่ารักจริงๆ
เอามันแหละถ้ามันให้เราอุ้มเอามัน
ผมรอดแล้วผมรอดหงอมาช่วย
พอดหลุด
34เป็นที่อะไร34น้ำเงินอะเห็นปะเมื่อกี้ที่มันชนอะ
มีคนอยู่ข้างบนค่ะให้เขาไปส่งหรือเปล่า
อยู่นี่ละไอ้หน้าสะพานหน้าสะพาน
มันบัมแท็กไม่ได้เลยปะบัมกันเองส่วนใหญ่กัน
เดี๋ยวไปทาง
อ้าวอะไร
มันไม่ติดอะไรวะ
สนามเด็กเล่น
อันนี้ใครอ่ะ
คุณหมอหรือเปล่าคะ
โอเวอร์เหินโอเวอร์ไม่ย้อน ขับ
สวัสดีค่ะไปส่งหน่อยได้ไหมคะคุณหมอ
ตึกเตี้ยหลุดรถ
หน้าสนอไอ้ใครอยู่หน้าโรงพยาบาลเดี๋ยวไปรับ
อยู่หน้าสนออยู่หน้าสนอเรียกว่า
ยิงเขาลงได้ไหมคะยิงเขาลงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมันหลุดรถมันหลุดรถ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ตรงปั๊ม
มีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่วับไปก็ได้พี่วับไป
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
มานี่มานี่มานี่สิจะวิ่งเป็นมานี่มานี่
วิ่งไปตรงตึกขายหมูอ่ะตึกตรงขายหมูอ่ะ
อ๋อ
ตรงขายหมูตรงขายหมู ตึกนักข่าวขายหมูอ่ะ
บีไล่คันแท็กกำกับคันนั้นอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงดิยิงดิรออะไร
อยู่เดียวเดียวพีเว
ไม่ยิงอ่ะ
หาออกใช่ไหมไม่สิเดียว
ไปช่วยพี่ศักดิ์อยู่ช่วยพี่ศักดิ์อยู่
ใคร จังใส่กระโปรงได้ไหม
พี่สั่งอยู่ไหนขายหมูกำลังไปกำลังไป
รถล็อกด้วยรถไม่ได้ล็อกแล้วตาม
พี่แค่ล็อกรถแล้วแต่ปั๊มอยู่แต่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เฮ้ยมันชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วช่างมัน
โอเคพี่มือผมไว
ดี้เหรอ
ไปพาวรถ
พี่มันใช้ taser ยิงไอ้เหี้ย
ผมยิงไปแล้วขวาหน้าขวาหน้าพี่ศักดิ์ขวาหน้าเตะ
รถคันไหนวะ
กลัวแม่งจริง
รถใครวะเนี่ยบักอยู่เนี่ย
ใช่ไหมมึงต้องตาย
ผมแบบมือไวอ่ะ
ไปรวมไอ้นี่เลย
ถ้ามันซื้อใหม่
แลนโอเวอร์ได้ไหมแลนโอเวอร์ใช่ไหมจับคู่ใหม่ได้ไหม
พาวรถมันจะหายเองเราไป
หาย
ไปรวม
รวมแลนโอเวอร์ดีกว่าแลนโอเวอร์
ไม่ดึงได้ดึงหนูกับพิมพ์
หนูเลขอะไรหนูเลขอะไร
หนูเลข120เอ้ย1220กับ1124ค่ะ11เอ้ย
อะไรนะ
1124 1124 1124
ดึงหมดแล้วเจ๊ดึงหมดแล้วไม่ต้อง
โอเคครับ
ไม่ต้องดึงผมนะลากที่นี่อยู่แม่งลากกูเกือบ
อ้าวกูตาย
อันนี้แป๊บ
รถกูคันไหนวะเนี่ย
ลุงทำสีรถให้เป็นสีแดงให้หน่อยดิ
เริง
ไอ้เหี้ยกูตายเพื่อน
ไอ้โดนอ่ะ
594ป่ะเมื่อกี้เราอะ
ไอ้โค้ลงไปที่ไหน
ไปลงไปวัดลงวัดปะเนี่ย
เอ้ามันยิง taser ใส่ผมอ่ะมันยิงผม
บอกยิง taser ไม่ได้บอกดี
แจ้ง
R35 ใครอ่ะ
ก็บอกเลยแจ้งไป
ตายแล้ว
แต่งได้หนู
บอกแจ้งแบนเลย
แลนเขียว
ใครแต่งรถให้ได้ไหม
ไอ้เหี้ยแลนเขียวมีเป็นล้านเลยอ่ะ
เจ๊แต่งรถ
แต่งได้ค่ะแต่ง
ได้ไหม
สีแดงใช่ปะ
ครับสีแดงใช่ใช่
เป็นล้านเลยเหรอพี่
แล้วก็ฟิล์มกระจกมันเป็นสีดำได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ฟิล์มกระจก
แม่งของผมอยู่ดีแม่งมาจากไหนไม่รู้ยืนอยู่ในแลเรายืนอยู่ในแลนด์โรเวอร์อะอยู่ดีแม่งมาข้างหลังเหี้ยรถก็ไม่ได้ขี่มา
นี่เหร
ย่องไง
ย่องแอบอยู่ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยรถกูไปจูนไอ้สัตว์ โทษทีกูเป็นคนจูนเองน้อง
นี่ครับได้ละ
ตรงครับ
เก็บรถด้วยนะ
เก็บแล้วก่อนเลย
เลย
ครับ
เจ๊เปลี่ยนคู่หน่อยเจ๊เปลี่ยนคู่หน่อยเสียงแหบไปหมดละ
พี่ก๊อตอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่องุ่น
เจ๊ไปด้วยเจ๊ไปด้วยเจ๊เปลี่ยนคู่หน่อยวันนี้ดวงไม่ดีเลยไปคู่เนี้ย
นี่หลุดตอนนี้อยู่2 คนใช่ป่ะ
มีแค่สอง
หลุดแค่สองคนเอาให้ได้เอาให้ได้
ใครเวลาน้อยกว่ากัน
เจ๊อยากจะร้องไห้เลย
ไหนเวลาน้อยกว่าเขาเพิ่งโดนห่อ
ไหนอยู่ไหน
อยู่ทางไปองุ่นนะแชร์จอหน่อย
เดี๋ยวผมแจ้งให้มัน
พี่อยู่เลนโอเวอร์กันปะ
อยู่พี่มาเปลี่ยนรถ
หมอของมาฝาก
นี่จ้ะ
ไปรีที่นู่นแล้วก็ไปช่วยเพื่อนเลย
ประเด็นคือมอไซค์ใครเนี่ย
หน้าสนอ
เราไปตามเคสอุ้มเราก่อน
อยู่สนอ
ไอ้นายอยู่งงไอ้คนทหาร
เอโรเชียนนะอยู่ใกล้เลย
วิ่งขึ้นเหรอ
แดงอะไรแดงโค้งแดงโค้ง
อะไรโต้อะ
เฮ้ยใคร
ไม่ย้อนกลับ
เนี่ย
เฮินขาว
มันน่าจะเจอพี่นะน่าจะนะ
เจ๊แจ๊คเจ๊แจ๊คกี้ปะเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้เจ๊อะไรอ่ะ
กำลังวิ่งกลับอยู่มันกำลังวิ่งกลับอยู่
เจ๊หกเจ๊
ใครยิงยางอ่ะ
มันจะกลับไปที่เดิม
รถอะไรอ่ะมันคือรถอะไรอ่ะ
เขางุ่นพี่กำลังเห็นนะพี่เห็นไกลๆแล้วเห็นไกลๆแล้ว
พี่ผมเอามาให้ผมเอามาให้
มีคนเอาตีนมาให้เอา
ผมเอามาให้
ช่วยเพื่อนก่อนนะ
ช่วยเพื่อนให้หมดก่อน
ไม่ตัวหลุดนะไม่หลุดเพิ่มนะ
เพื่อนก่อนค่อยบวกนะค่อยบวก
เอาสีดำมาให้
ไม่บวกไม่บวกนะไม่บวกนะ
ตลาดมันทิ้งไปเลยตลาดมันทิ้งไปเลย
เพราะว่ามันน้อยก็จริงแต่มันเรียกพวกมาไปไม่ทันหรอก
ไหนน้องยู
มันเรียกเพื่อนได้เยอะกว่าเรานะ
ขายกวางขายกวางผ่านหน้าโรงพยาบาลแฟม
ตำรวจมา
ตำรวจมาศพใครอ่ะไปดิศพใครเอาไปเลย
ไม่รู้อ่ะ
มันมีเอ้ยตำรวจบางคนมันไม่ใช่ตำรวจนะไอ้พวกสีดำมันเอารถตำรวจมาขับเล่น
เลื่อนเหรอเลื่อนเหรอ
ลงจกปูนที่ท่อจกปูน
เจ๊แจ๊ค
ตามห่างๆนะตามห่าง
เจ๊แจ๊คปะเนี่ย
โอ้ยอีเหี้ย
ยิงรถให้บ้าง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแวะจกปูนเหรอซ่อมรถมันซ่อมรถอยู่ข้างล่าง
อันนี้ใครอันนี้ใครอ่ะ
อุโมงค์ใต้สนอเอ้ยอุโมงค์โรงพยาบาลอุโมงค์โรงพยาบาลโรงพยาบาลแฟมอ่ะอุโมงค์นั้นอ่ะที่มีปูนอ่ะสองถุงอ่ะ
ไหนระยำอยู่ไหน
โอ้ยนู่นเลยทหารไปทาง
ตรงทองไปทหารแล้วเหรอ
โอพาวเวอร์นะ
โลพาวเวอร์เส้นนั้นแหละ
อยู่ข้างในท่อ
ข้างในเลยมันอยู่ตรงจกปูนเลยเนี่ยมันขับเนี่ยขึ้นรถแล้วตอนนี้มันขึ้นรถแล้ว
มันออก
จะออกมันกำลังออกทางซีเว
รอยแตกใช่ปะ
ไม่แตกมันซ่อมรถ
ไม่มีใครไม่ได้ไปกับใครปะพี่จะดึงมาช่วยพี่หน่อย
พี่เจเจไม่ได้ไปเจไม่ได้ไปดึงเจไป
ไม่ได้เป็นเส้น
26พี่
เจ1 11 19
เดี๋ยวกดให้เออนี่แหละ
เจ 11 19
เนี่ยมันผ่านไปเรียนแน่เลย
หมื่นโดนไล่คุณหมื่น
ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหน
มันขึ้นไฮเวย์ขึ้นไฮเวย์
เส้นต่อ
สนใจปะ
ดูแป๊บนึงไม่มันวกกลับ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 
เสียดึงได้นะพี่
กลับลงเส้นล่างเหมือนเดิม
หน้าเรา
ใช่ป่ะสีดำ
เส้นเดิมเลยอ่ะแล้วมันก็วกกลับ กลับอีกไอ้เหี้ยนี่ มันจะผ่านรูเดิมเลยนั่นแหละพี่
สีน้ำเงินโอเวอร์นะสีน้ำเงินขึ้นแรงเรานะ
ไหว
อยู่ข้างล่าง
มาตรงมาตามทางขึ้นมันขึ้น ตรงลงไหล แล้วก็เลี้ยวขวาผ่านหน้าโรงพยาบาลแฟม แล้วก็
ตีมาเต็มเลยว่ะที่โอเวอร์
ไม่พี่มันลงเส้นล่างเหมือนเดิมลงเส้นล่างเหมือนเดิมมันลงเส้นล่างเหมือนเดิม
เพื่อน
แล้วเย็นนี้ก็วนขึ้น นะ ทางไปทางรถซันโตสฟรีเวย์
ตีมาเต็มเลย
มันจอดแล้วมันจอด
เลย
โคตรเลยทางโคตรงงเลย
เฮ้ย
เนี่ยพี่นี่แหละ
จกปูนสนามเด็กเล่นจกปูนสนามเด็กเล่นเดี๋ยวส่งจีให้
เจ๊โดนล้อหลัง
แตก
ถ้าโดนอีกก็ไล่
จีก่อนส่งจีแล้ว อยู่แถวลาดกระบัง
พี่กูมาแค่นั้นแหละ
โอ้ยหายแล้ว
ปืนจริงมันยิงทะลุกระจกใช่ปะ
หายแล้วกูปืนติด
สรุปไปไฟตรงไหน
ยังไม่ได้
คือเส้นที่อะไรเนี่ยป๊อปปูล่าเส้นป๊อปปูล่าป๊อปปูล่าสตรีท
ลงทำไม
ไม่ถ้าบอกอ่ะมันมุ่งทางไหนด้วยไม่ใช่มาบอกจุด
ไม่รู้เนี่ย
เขาบอกให้รออยู่แรงไม่เหรอ
เข้าเมืองมาทำไม
ลงมันอยู่มันไม่ได้ลงสุดนะไม่ได้ลงสุดลงสุดละลงสุดละ ลงมาเลยลงมาเลย ไปทางมุ่งหน้าไปทางเขื่อนขาวรถมันพังรถพังไม่ไอรถพัง
เฮ้ยมาอุ้ยสีดำมาสีดำมาเลนเราเอาเวอร์เร็ว
ถอย
แล้ว
เร็วเร็ว
ขอชน
เร็วอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
จะรถออก
ชนทีเดียวก็ดับแล้ว
ออกมาก่อน
มันออกไม่ได้ออกมันยังไง
ข้างหลังพี่ไฮมันตามพี่อยู่
เลย
มาล้อมเลยอ่ะที่แลนด์มาล้อมเลยอ่ะ
ป่วยจับแรง
เขาก็บอกไม่ใช่หรอว่าแลนโอเวอร์เยอะ
บอกไปแล้วเลย
ไม่ขึ้นรถ
กลับพี่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
โดนน้อยสุดทิ้งเพื่อนมาเลยถ้าช่วยไม่ได้ก็ทิ้งไป
ถ้าช่วยไม่ได้ก็ทิ้ง
หมื่นกำลังจะโดนไล่
โอ้ยเข้าแลนเขียวพี่มันเข้าแลนเขียว
โดนยิงโดนยิง
ปะ
สีดำ
ไม่มีโล่งโล่งโล่งไปโอเวอร์หมดแล้วไปโอเวอร์หมดแล้ว เข้ามาเลยเข้ามาเลยมันขึ้นบันไดมันขึ้นบันได
มันล้ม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 
มันขึ้นข้างบนพี่มันขึ้นข้างบน
ตำรวจมาเพื่อมาไม่หา
มาตำหามา
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยยิงมันดิยิงมันดิมีโปงมีปืนไหม
พักเลย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมารถผมอยู่นี่
ลงมาคนนึงลงมาคนนึง โอ้โหเหี้ยบัค F8 พี่
ออกเลย
มันมีใครมาช่วยคนหมื่นที่ซากุระเหรอกำลังโดนสองคันไล่อยู่โดยที่คนหมื่นไม่มีรถแล้ว
สวย
อะไรยืนไม่ไป
ไม่ต้องใช้ไม้ไม่ได้
รถติดตามมา
แยกชุบพามือ
เพื่อนมันเพื่อนเราเพื่อนมัน
ผมกดชุบเลยกูกดชุบเลย
เจ๊เปลี่ยนเป็นปืนจริงนะ
ตายหมดแล้ว
ปืนยิงล้มแล้วเจ๊
กดชุบเลยกดชุบก่อนชุบก่อนกดชุบเลย กดชุบเลยมีเกาะมีเกาะ
มันมีเกาะแทง
ไม่แต่ตำรวจเห็นตำรวจมันก็ไม่ช่วยอะไรผมเลย
ตำรวจมันไม่ช่วยอ่ะพี่แม่งตัวลอยไม่ยิง
มันไม่ใช่ตำรวจเพื่อนมันเป็นในพวกสีดำแล้วรถมาขับ
ล่วงเจ๊
คนที่สับตำรวจชุบมันมีเกาะมันไม่ตาย
ชุบเลยชุบเลย
แล้วขุนหมื่นโดนลูไหม
นั่นไงกูบอกให้ชุบเลยดีเว้ยเพื่อน
เอาไปไล่เคสอุ้มอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงน้ำไหล
ว่าเป็นเคสเพิ่มดูแล้วมาเยอะแล้ว
อยู่เคสโอเชียนนี่
อันนี้ตำรวจช่วยผมแล้วอันนี้ตำรวจ
มายิงมันคนนึง
มาเยอะแม่งมาเยอะ
ยิงมันคนนึงอีกคนนึงชุบอีกคนนึงชุบยิงมัน
ชุบได้ชุบได้
ชุบเลยชุบเลย
มีตัวเดียวใช่ปะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เราจะช่วยเองจะช่วยให้
พี่
เฮ้ยมันมาเพิ่มเสียเงินมาเพิ่ม
ลุกขึ้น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 
เสียเงินมาเสียเงินมาเต็มเลยแลนเขียว
หยิบชุบ
ขึ้นไหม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 จ๊ะ
ตายว่ะพี่ศักดิ์ตาย
ยัง
ยังเหรอ
เอาเคียโดนชุบซ้
แต่ตำรวจไม่ชุบกูอ่ะ
ไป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 ขึ้นไปเฮีย
อ้าวไอ้พ่อหนุ่มบูทไมค์ก็เหรอไอ้คนจนที่อมไมค์ตลอดเนี่ยนะตายแล้ว
ำไอ้เหี้ยพี่ไอ้
ไม่แล้วไม่แล้ว
วันนี้ซีวิ่งไป
เมื่อวานได้ข่าวว่าบูทไมค์แล้ว
ว่ายน้ำว่ะ
บูทจนไม่พูดแล้วนี่ฮะใช่ไหม
โดนแทงหรือเปล่า
เขียวเยอะจัด เป็นตัว
ได้
ก่อนนะ
ไม่ใส่โหไม่คาดเข็มขัดวะ
มันกดไม่ทัน
ไม่หรอคือแต่ตำรวจแทนที่จะชุบกูก่อน
เร็วขึ้นมา
มาเหอะ
ไม้ทุบดิ
ทั้งวัน
ไม้ว่ายน้ำตรงเนี้ย
โอ้โหรอ
ปีแทงก็ได้มีแทงก็ได้
มันขึ้นไม่ได้
มีมันแทงในน้ำไม่ได้
เฮ้ยมาเลยอยากโดนคำด่าเอาดีนะมาเร็วมาเร็ว
ไม่ใช่ตำรวจ
มีใครอยากละ มีใครอยากเล่นกับไอ้บูทไม้เอ้ยไม่เอามึงอุ้มกูต่อแน่อยากฟังมึงบูทไม้ต่อ
เจโลใช่
แม่งจมน้ำ
เจโลป่ะ
1257
reset ไหนกันนี่
ตายแล้ว
ชุบนะครับ1257มันไม่เห็น
เพื่อนตอนนี้
มาช่วย
ขออยู่ต่อไม่ได้หรออยากอยู่กับคน
แลเราอยู่
พี่หายมาอุ้มศพได้มาอุ้มศพได้พี่มาชุบได้
อยู่ทำไมอะหนุ่มได้ไหมหนุ่มนะ
มันมาแล้วมันมา
ดิวโดนเงี้ยหรอ
ฮัลโหลครับ
พี่เอารถทับผมมาพี่แล้วพี่ก็กดชุบเลย
อุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อย
ใครอยากคุยมึงก่อนนะไอ้กรวกฮะ
ยังหลุดกันหมดเลย
เนี่ยโดนหมดเลย
reset ก่อนไหมน่ะ reset ก่อนไหม
ไม่บอกแล้ว
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ปัญญาอ่อน
เพื่อน reset ไม่ได้ไปช่วยเพื่อนเลย
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวพี่ดึงเอารถมา
แลนเขียวอ่ะ
ไม่เวลาเราบอกอะไรกันเราต้อง
มันตายแล้ว
ไอ้บูทไม้ตลอดนะรำคาญเลยไอ้คนนั้นนะฮะ
มันตายมันตายละต้องอุ้มมัน
เมื่อกี้ใครโดนอุ้มคาแลนโอเวอร์ไหมครับ
อ๋อต้องห่อเจต้องห่อ
เพื่อนบอกแล้วเพื่อนบอกว่าโอเวอร์มันมาเยอะ
โอเวอร์มาเยอะโดนหมดเลยเมื่อกี้
จริงๆเราไม่
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันหมดแล้วอยู่ไหนกันหมดแล้วอะ ไปด้วย ไม่พบคน
อมไมเก่งเหลือเกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
ตำรวจไม่เห็นหมอแล้วตำรวจยังไม่เอา
เออใช่หมอแม่งเอ้ยตำรวจไม่ทำหาเลยแม่ง
มาไล่ไหมมีใครมาไล่คนอื่นไหมอยู่ปั๊มน้ำมัน
มารับเจด้วยมารับเจด้วย
โดน
ปั๊มน้ำมันเจ๊อยู่ไหนครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เจ๊อุ้มหรือเปล่าเจ๊
เนี่ย
อุ้มอยู่
เมื่อกี่ทีอ่ะ
เจ๊ไปกับไอ้โฮมกันเลยครับ
เราโดนกี่สีลุมเนี่ยพี่
ไปกับไอ้
2-1ใช่ป่ะตอนเนี้ย
ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น
เฮียศพแม่งดิดหนี
เอาเหรอ
แกผมทิ้งศพไว้ตรงเนี้ย
ลีโฮมลีมีคน
ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวไปไล่มันหน่อยนะ มันอมไม้เก่งอีกแล้วอ่ะ
เอ้า
อัน34สีโคมนี่ของใครอ่ะใครโดนอุ้มอ่ะ
เจ๊ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงดิ
เจ๊ไปเข้าห้องน้ำเลยครับ
คุยดีลุงไม่ได้พูดไม่ได้ด่าอะไรเยอะคุยเล่นสนุกสนุกแต่ไอ้คนเนี้ยลุงอยากจะอยู่กับมันต่อ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.